มื้อนี้ยายเอ๋พาพี่น้องมาเฮ็ดกับข้าวจ้า มื้อนี้ยายเอ๋สิเฮ็ดอ่อมไก่จ้ะพี่น้อง ยายเอ๋เอาเนื้อไก่เนาะจ้า แล้วก็เอาพริกกับตะไคร้ที่ยายเอ๋ตำไว้นะจ้ะ เอามาคั่วใส่กันก่อนจ้าพี่น้อง คั่วให้เครื่องมันหอมจ้ะพี่น้อง ไก่เริ่มเปลี่ยนสีแล้วจ้า ไก่เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เดี๋ยวยายเอ๋สิเอาน้ำล้างครกมาใส่หม้อจ้า ยายเอ๋เติมน้ำลงไปอีกจักหน่อยก่อนจ้า เพราะว่าเดี๋ยวยายเอ๋สิเอาผักใส่เนาะพี่น้อง อ่อมไก่ยายเอ๋มันสิแห้งโพดจ้า ยายเอ๋ก็เลยเติมน้ำลงมาอีกจักหน่อย เดี๋ยวยายเอ๋ก็สิรอให้หม้อเดือดอีกจักรอบหนึ่งจ้า เดี๋ยวยายเอ๋จั่งสิมาใส่ผักจ้าพี่น้อง หม้อเดือดแล้วจ้า เดี๋ยวบัดนี้ยายเอ๋สิใส่ผักที่มันสุกยากก่อนจ้ะพี่น้อง ก็สิมีบักเขือแล้วก็บักงูงิ้วจ้ะพี่น้อง หรือว่าบักบวบงูจ้ะ ยายเอ๋ใส่ลูกโดดลงไปนำจ้ะเมื่อกี้ เดี๋ยวยายเอ๋สิรอให้บักเขือมันสุกกว่านี้จักหน่อยก่อนจ้ะพี่น้อง ยายเอ๋จั่งสิค่อยมาปรุงจ้ะ บักเขือเริ่มจะสุกแล้วจ้าพี่น้อง เดี๋ยวยายเอ๋สิมาใส่ผักอย่างอื่นที่มันเหลืออยู่จ้ะ ยายเอ๋สิใส่ยอดผักอีหล่ำจ้ะพี่น้อง ยอดผักอีหล่ำกับผักกาดขาวจ้ะ ผักกาดขาวกับผักอีหล่ำมันสุกเร็วอยู่จ้ะพี่น้อง ยายเอ๋ก็เลยใส่ทีหลังเอาจ้ะ ให้บักเขือมันไปทางสุกก่อนจ้ะพี่น้อง ถ้าใส่พร้อมบักเขือเลย เดี๋ยวมันจะเปื่อยเกินไปจ้ะ ลูกสาวยายเอ๋เพิ่นถืกกลิ่นหอมๆ พี่น้อง เพิ่นเลยย่างมาเบิ่ง เพิ่นถามว่าแม่เฮ็ดหยังพะนะ เลยว่าอ่อมไก่ซั้นดอก เพิ่นว่าคือหอมแท้ เพิ่นว่า หอมจั่งใดพี่น้อง บ่ทันได้ปรุงหยังอยู่ จั่งใดสิว่าหอมเนาะ <laughs> แต่ว่ามันก็หอมกลิ่นผักจ้ะพี่น้อง หอมกลิ่นผักต่างๆ ผักอันอีหล่ำกับผักกาดขาวยุบแล้วจ้ะ เดี๋ยวยายเอ๋สิปรุงจ้ะพี่น้อง ยายเอ๋ใส่เกลือจ้า ยายเอ๋ใส่รสดีจ้า ยายเอ๋ใส่น้ำตาลน้อยหนึ่ง ยายเอ๋ใส่น้ำปลาร้าจ้ะ ยายเอ๋กะคนอันส่วนผสมทุกอย่างเนาะจ้ะพี่น้อง ให้เข้ากันดีแล้ว บาดนี้ยายเอ๋ก็สิมาขอชิมก่อนจ้า ว่ารสชาติสิเป็นจั่งใด หลังจากยายเอ๋ชิมเบิ่งแล้วพี่น้อง รสชาติบ่ต้องปรุงหยังเพิ่มเลยจ้ะ รสชาติโอเคแล้ว รสชาติโอเคแล้ว ยายเอ๋ก็สิใส่ข้าวคั่วจ้า เดี๋ยวรอให้ข้าวคั่วมันสุกก่อนจ้ะ บ่มีแต่อันยอดผักกะแยงล่ะพี่น้อง ยายเอ๋บ่ได้ซื้อมา มื้อวานยายเอ๋ไปตลาดนัดก็ได้ ลืมจ้ะ ลืมซื้อผักกะแยงมาใส่อ่อมไก่ ข้าวคั่วสุกแล้ว ยายเอ๋สิใส่ผักอันส่วนที่เหลือจ้ะพี่น้อง ผักที่เหลือก็มีผักชีลาว ใบบักกูด แล้วก็อันแมงลักจ้ะ ใบแมงลักหรือว่าใบอีตู่จ้ะพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายแล้วจ้า มื้อนี้ยายเอ๋เตรียมกับข้าวตะเว็นจ้ะพี่น้อง ยายเอ๋บ่มีแนวเฮ็ด ยายเอ๋เฮ็ดกับข้าวอยู่นี่ 4 โมงแลงเด้จ้ะ อันนี้สิเป็นอันกับข้าวเตรียมไว้ถ้าเป็นข้าวแลงจ้ะพี่น้อง ยายเอ๋ก็สิกินข้าวประมาณ 6 โมง 6 โมง 15 6 โมง 20 ประมาณนี้จ้ะ แต่ว่ามื้อนี้ยายเอ๋อันบ่มีเวียก ยายเอ๋ก็เลยอันมาเฮ็ดกับข้าวตะเว็นแหน่จักหน่อยจ้ะ หลังจากอันเฮ็ดกับข้าวเสร็จแล้วก็จักประมาณ 5 โมงครึ่ง ยายเอ๋จั่งสินึ่งข้าวดอกพี่น้อง ถ้านึ่งไว้ตอนนี้มัน 4 โมงนิดๆ มันก็สิอันเย็นโพด สิว่าฮอดยามกินจ้ะ กินข้าวฮ้อนๆ มันจั่งแซ่บ จัก 5 โมงครึ่งพุ้นล่ะ ยายเอ๋จั่งสิมานึ่งข้าว อ่อมไก่ยายเอ๋ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า อ่อมไก่ใส่ผักหลายอย่างของยายเอ๋ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่รับชมคลิปของยายเอ๋จ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า